สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนู ยู เค นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำอาหารค่ำนะคะ วันนี้ก็ โอ้ย เป็นเมนูนะคะ เอ่อ triple cook chips นะ ดูสิ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต่อกันนะคะเพื่อนๆ ก็เมื่อกี้เชฟทอมก็มาสรวนค่ะ จากประเด็นหัวข้อคลิปนี้เนี่ย แชมจะมาพูดในมุมมองของแชมนะคะ จากตัวเองที่มีประสบการณ์อยู่ที่นี่มานานพอสมควรที่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศนี้ทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคม ทั้งการใช้ชีวิตอยู่นะคะ และแชมก็เคารพการตัดสินใจของเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ที่นี่เหมือนกัน แล้วก็มีความคิดเห็นต่างกัน แต่สำหรับส่วนตัวแชมเนี่ย ถ้า <coughs> ให้แชมพูดว่าอังกฤษยังน่าอยู่หรือไม่ ณ โมเมนต์นี้ชีวิตแชมแชมยังอยู่ได้อยู่สบาย ไม่ไม่ได้ไม่ได้ <coughs> ลำบากยากแค้นแบบว่าไม่มีเงินอันจะกินอะไรยังไง แต่ถ้าให้แชมในวัยนี้แล้วสมมติว่าแชมยังอยู่ที่ไทย แชมมีหน้าที่การงานดี แชมมีบ้าน <coughs> มีเงินเก็บเป็นหลักล้านบาทไทย แชมจะไม่เอาเงินพวกนั้น ขายหมดแล้วก็ย้ายมาอยู่อังกฤษ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าการที่สมมติว่าถ้าคุณแต่งงานมาปุ๊บเดทกับฝรั่งเดทกับคนอังกฤษเนี่ยแล้วย้ายมาอยู่อังกฤษ แล้วคุณจะต้องเอาเงินเก็บของคุณทั้งหมดที่มีอยู่ประมาณ กี่ล้านก็แล้วแต่ของคุณเนี่ยเพื่อมาใช้จ่ายในที่อังกฤษค่าวีซ่าไหนกว่าจะได้เอ่อ permit กว่าจะได้เอ่อพาสปอร์ตกว่าจะได้อะไรเนี่ยเพื่อนๆ มันไม่ได้มีอะไรการันตีเลยว่าถ้าคุณแก่แล้วสวัสดิการของอังกฤษจะเปลี่ยนไปหรือไม่ดูขนาดล่าสุดสิคะอายุการเสียเกษียณอายุเนี่ยเขาก็ยังปรับให้มากขึ้นเลยกว่าเดิมนะคะ แล้วเมื่อเราแก่ไปอย่างอย่างตัวแชมเองปีนี้ สี่สิบ แล้วเนี่ย ก็ตีไปอีกอ่ะสักประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปี สามสิบ ปีนะคะ คุณคิดดูคนวัยใกล้ เจ็ดสิบอ่ะจะต้องมานั่งทำงานแล้วเราไม่รู้ว่าถึงเวลา สามสิบ ปีเนี่ย อังกฤษจะเปลี่ยนกฎอะไรอีกหรือไม่นะคะ ประเทศนี้ยังจะต้องเจออะไรที่เซอร์ไพรส์อีก ฉันคิดว่าถ้าคุณมีเงินเก็บอยู่ <coughs> เอ่อที่ไทยใช้ชีวิตอยู่โอเค happy ไม่มีหนี้ไม่มีสินไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้แบกภาระเยอะแยะที่จะต้องดูแล ใครในครอบครัวจน จนมันไม่ไหวจริง ๆ เนี่ย อยู่ไทยเถอะค่ะนะคะ ถ้าเป็นแชมป์นะ ถ้าเป็นแชมป์นะคะ ถ้าในวัยนี้นะ แต่ถ้าคุณ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรในเรื่องเงิน เงินไม่ใช่ปัญหาหลักเนี่ย แล้วแชมเชื่อว่า เขาคนที่อยู่ในระดับกลุ่มกลุ่มนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องมานั่งคิดเยอะอะไรนะคะ คือจะย้ายไปไหนก็ได้ จะมาอยู่อังกฤษเพื่อหาประสบการณ์ชีวิตก็ได้ มันก็ไม่ได้เอฟเฟกอะไรถูกปะนะคะ แต่ถ้าคุณ เอ่อ มีแบบว่าค่อนข้างจำกัดนะก็ต้องคิดดูให้ดี ถ้าเป็นชนชั้นกลางอะนะคะคิดคิดดูให้ดีนะว่าการย้ายมานี่มันจะคุ้มหรือเปล่า ถ้าลองมาดูก่อนนะมาเที่ยวมาอะไรก่อนนะถ้าเกิดว่าคุณจะต้องเอาเงินทั้งหมดที่คุณเก็บ มาทั้งชีวิตทำงานมาทั้งชีวิตเราเอามาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะมาเกษียณที่นี่เนี่ยเพื่อนๆ มันไม่มีอะไรแน่นอนค่ะนะคะแต่สำหรับแชมป์ณ moment นี้แชมยัง happy อยู่นะคะ เพราะอะไรเพราะว่าแชมมีครอบครัวที่นี่นะคะ เรามีครอบครัวเรามีสามีเรามีบ้านเรามีหมา เรามีพ่อเออพ่อเชฟทอมก็อยู่ใกล้กันขับรถห้านาทีนะคุณย่าก็อยู่แฮมตัน ละแวกญาติพี่น้องอยู่แถวนี้หมด ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะให้สามีย้ายไปไทยสามีฉันเขาเขา เขาไม่ไป ซึ่งฉันก็เคยพูดแล้วนะคะ ดังนั้นชีวิตของใคร ฉันเชื่อว่าชีวิตคู่ใครเนี่ยคุณคุณจะต้อง เอ่อมีมุมมองแล้วก็มีช่องทางของคุณเองนะคะ แต่มันปฏิเสธไม่ได้นะว่าว่าสามีเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของการ การใช้ชีวิตในอังกฤษเหมือนกันนะคะ บางคนสามีไม่ happy ที่จะอยู่อังกฤษ แล้วมีเงินโอเคมากพอที่จะไปเกษียณอยู่ไทยไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ที่ไทย หรือว่ามีธุรกิจเล็กๆน้อยๆอยู่ที่ไทยเนี่ยเพื่อนๆ ก็โอเคเลย แต่จะบอกว่า <coughs> เมื่อถึงวันที่เขาแก่มา แก่มากๆแล้วโอเคสามียัง หนุ่มฟ้อนหล่อเฟี้ยวหุ่นฟิตโอเคไม่ไม่ได้มีปัญหาทางสุขภาพอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาทางสุขภาพเมื่อไหร่เนี่ยฉันเห็นหลายคนเยอะแล้วนะคะ สุดท้ายจะต้องกลับมารักษาที่ต่างประเทศเนื่องจากว่าสู้ค่าหมอค่าโรงพยาบาลค่าอะไรที่เมืองไทยไม่ไหว นะคะต่อให้คนที่เขามีประกันเพราะประกันมันก็จะแพงใช่ปะมันจะมีค่าใช้จ่ายจิปาถะยิบยับย่อยเราก็ไม่รู้ว่าจำนวนเงินงบประกันเนี่ยมันจะเท่าไหร่ ถ้าป่วยเป็นโรคแบบว่าโรคหนักๆจริง ๆ นะคะ เพื่อนๆ คนเราไม่รู้ได้นะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญคืออะไรสุขภาพค่ะ สุขภาพคือสิ่งสำคัญจะอยู่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ เออ มีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ ไม่ติดเตียงก็พอนะ ก็ไม่ต้องดูอะไรก็ล่าสุดเนี่ยเพื่อนฉันเนี่ยคุณไมเคิลก็คือตอนปี สองพันสิบห้า เนี่ยแกก็เกษียณนะคะก็ตอนนั้นแกอายุเท่าไหร่วะ เพิ่งจะ หกสิบมั้งตอนนั้นหรือว่ายังไม่ถึง หกสิบ เออแกเกษียณก่อนแล้วแกก็ เออไป ปลูกบ้านที่เกาะสมุยนะคะปลูกบ้านสองหลัง ตอนแรกหลังเดียวก่อน แล้วก็ทีนี้เอเจนต์เอเจนซี่ไทยก็เชียร์ให้อีกหลังเพื่อเป็นการลงทุนแล้วไปไปมาๆสุดท้ายแกก็ได้ขายนะคะ เมื่อประมาณปีที่แล้วสองปีที่แล้วเนี่ยตัดสินใจขายย้ายกลับมาอยู่อังกฤษ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าด้วยด้วยสุขภาพที่แย่ลงนะคะ ต้องต้องผ่าตัด hip replacement เนี่ย นะแล้วค่าประกันที่ไทยเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นมันก็จะแพงขึ้นนะคะให้เพื่อนๆได้ลองดูกันด้วยนะคะก่อนที่จะ คิดว่าเราจะเลือกอะไรนะนั่นแหละ ก็แกก็ได้กลับมาอยู่อังกฤษแล้วพอมาอยู่อังกฤษปุ๊บเนี่ยแกก็เอาเงินที่ขายที่ไทยซึ่งซึ่งก็ไม่ได้ make profit อะไรหรอกนะคะเพราะว่าเนื่องด้วยเศรษฐกิจมันไม่ดีถูกปากกว่าจะขายออกมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะซึ่งมันก็เป็นเงินจำนวนเยอะ แต่ก็ดีที่แกบอกแกไม่ได้ขาดทุนมากมายอะไรเพราะว่าตอนที่แกย้ายไปไปซื้อที่ไทยตอนนั้นปีสองพันสิบห้าไปทำไปปลูกที่ไทยเนี่ยค่าเงินมันมันดีกว่าตอนนี้นะคะรู้สึกนะนิดนึงเออนั่นแหละเพื่อนๆก็เลยพอพอคุยกับแกปุ๊บแกก็บอกว่าเนี่ยเธอตอนนี้ฉันไปซื้อบ้านอยู่ที่เออเมืองต่างจังหวัดของอังกฤษเขาบอกเขา happy เขามีความสุขมากนะคะ นั่นแหละสุดท้ายแล้วเพื่อนๆฉันมองว่า บางทีเนี่ยชีวิตเนี่ย มันจะเป็นไปตามจังหวะเองบางคนคิดมากคิดเยอะไปบางทีเราก็มานั่งกังวลนะคะเราเห็นข่าวแต่ละทีเศรษฐกิจบอกเลยว่าอังกฤษเนี่ยเศรษฐกิจมันมันแย่ลงนะคะแย่ลงจริงๆจากที่ฉันเห็นกว่าแต่เดิมแต่เราก็ต้องยอมรับว่าโลกมันเปลี่ยนไป นะคะมันไม่มีอะไรที่ที่เหมือนเดิมไปตลอดดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องปรับการใช้ชีวิตในเมื่อเราอายุมากขึ้นถ้าไปเทียบกับตอนในวัยเรายี่สิบเราอาจจะใช้เงินที่มันมันมากกว่าปัจจุบันอ่ะวัยยี่สิบเราอาจจะเป็นคนที่ชอบอยากจะ enjoy ชีวิตแต่ในเมื่อวัยสี่สิบแล้วมันเป็นวัยกลางคนแล้วเราก็ต้อง นะคะถอยหลังมานิดแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติเพื่อที่จะเตรียมตัวตัว สู่นะคะวัยเกษียณในอีกครึ่งชีวิตหรือว่าก่อนครึ่งชีวิตนะคะเพื่อนๆมันก็แค่นั้นแหละค่ะนะคะสำหรับฉันมองว่า เออจะอยู่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งสำคัญเลยก็ครอบครัวสำหรับฉันนะคะครอบครัวถ้าครอบครัว happy มีความสุขเนี่ยนะ ก็โอเคอยู่ อยู่ที่ที่คุณมีความสุขแต่ถ้าอยู่ไทยแล้วแล้ว เราคุณจะต้องโอ้โหเครียดทุกอย่างแม่งกูจะต้องรับผิดชอบลูกหลานเหลนโหลนอะไรเดี๋ยวก็นะคะมีปัญหามาให้รบกวนเนี่ยฉันก็ไม่อยู่นะคะอืมเพราะว่าฉันเชื่อว่ามีเมียฝรั่งหลายคนมีคนไทยหลายคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยมีมีมากมายหลากหลายเหตุผลที่ตัดสินใจที่จะไม่ไปเกษียณที่ไทยแล้วก็ happy กับการอยู่ต่างประเทศนะแต่สำหรับถ้าใครไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วก็เมืองไทยเป็นบ้านเป็นความสุขของคุณไม่มีปัญหาในการที่จะอยู่กับลูกกับหลาน happy enjoy ชีวิตกับการที่จะดูแลลูกหลานหรือไม่ก็ลูกหลานไม่ได้เดือดร้อนอะไร พร้อมที่จะเอ่อใช้ชีวิตบั้นปลายที่ไทยก็ ก็ โอเคเลยนะคะเพื่อนๆมันก็คือสวรรค์อย่างหนึ่งเพราะสุดท้ายแล้วเมืองไทยมันก็คือบ้านเราถูกปะนะคะ แต่ถ้าคนอยู่ต่างประเทศนานๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆเขาจะชินกับอะไรหลายอย่างอย่างฉันเนี่ยนะในวัยสี่สิบเนี่ยปีนี้เนี่ยถ้าไปอยู่ที่ไทยเราก็อาจจะเป็นแค่คนใกล้แก่นะคะแต่ถ้าอยู่ที่นี่เนี่ย เขาฝรั่งเขาไม่ได้มานั่งคิดเรื่องอายุกันนะคะ ยัง ยัง ยังไปหลั่นล้า ยังไปปาร์ตี้ ยังอะไรได้อยู่สบายเลยนะคะ ยัง ยัง enjoy ชีวิตได้หลายนะคะ เพื่อนๆ นั่นแหละ สิ่งหนึ่งที่ฉันชอบอย่างหนึ่งของ ของที่อังกฤษก็คือการคมนาคมที่สะดวกสบาย โดยเฉพาะ อ่า สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดฉันไม่ทราบนะคะ แต่ฉันอย่างฉันเนี่ยฉันอยู่ในเมืองชานลอนดอนที่คิงสตันเนี่ย โอเค พื้นที่มันมีจำกัดก็จริงกับราคาบ้านที่ฉันซื้อเนี่ย ถ้าฉันไปอยู่ต่างจังหวัดฉันได้บ้านไปสามห้องนอน เลยนะคะ แต่เรามาอยู่ที่นี่เนี่ย เราได้บ้านแค่หนึ่งห้องนอน โอเค เรา เรา เราก็ต้องยอมรับว่า นั่นแหละ กับการที่เราอยู่ในเมือง เมืองใหญ่ การคมนาคมสะดวก ฉันเข้าลอนดอนแป๊บเดียว ค่าตั๋วไม่ได้แพงอะไรนะคะ ก็ของแชมอยู่ในเขตโซนหก ลอนดอน ยังอยู่ในลอนดอน แต่โซนหก ค่าเดินทางในการเข้า เข้า เข้าใน ในโซนหนึ่ง ก็ตกวันละประมาณ ไม่เกิน ยี่สิบ ปอนด์เพื่อนๆนะคะ นั่นแหละ มันก็ยังโอเค แต่ถ้าเกิดฉันไปอยู่ต่างจังหวัดสักไกลเลย กับการที่จะเดินทางไปสนามบินจะกลับไทยแต่ละทีเนี่ยเพื่อนๆ มันมีค่าใช้จ่ายจิปาถะย่อยนะ ถามว่า <coughs> อังกฤษมันยังน่าอยู่ไหม ฉันมองว่ามันยังน่าอยู่ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆนะ มันก็แล้วแต่ตามบริบท สำหรับตัวฉันเองนะ ฉัน ฉันยัง happy ฉันยัง enjoy จากแต่ก่อนเนี่ย ฉันไม่ได้ <coughs> ค่อยไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดเท่าไหร่ แต่ปัจจุบันเนี้ย เราชวนเชฟพร้อมขับรถกันไป อ่ะ อย่างไป Isle of Wight อะค่ะ จากคิงสตันขับรถไปใช้เวลาข้ามเกาะข้ามอะไรใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมงนิดๆนะคะประมาณนั้นนะ อืม แล้วก็ไปหลายที่มากเพื่อนๆ เราได้ enjoy เอ่อ ขับรถกันไปตามผับต่างๆที่เซอรีนะคะ แล้วก็ผับต่างๆที่เราคิดว่าเราอยากจะไปนั่งกินนั่งอะไร อังกฤษมันยังมีความหลากหลายมากมาย ในเรื่องของอย่างกุหลาบอังกฤษเนี่ยสวยช่วงซัมเมอร์อังกฤษช่วงอะไรอย่างเนี้ยนะคะ มันยังเป็นประเทศที่น่าเที่ยวอยู่ ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องของโจรเจินอะไรในเมืองใหญ่ๆ ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่ลอนดอนนะที่เห็นข่าวล่าสุดที่ ที่เอ่อโจร นั่นนะคะนะที่โรเล็กอะนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้เดี๋ยวนี้ใครที่ตามข่าวเนี่ย เมืองใหญ่ใส่ อะไรที่มันมีมูลค่าเราก็ต้องระวังนะคะ โดยเฉพาะเมืองที่มีความหลากหลายมากมายของเราไม่รู้ว่าคนมันมาจากไหนแก๊งเกิงอะไรนะคะ เพื่อนๆ ปารีสก็เหมือนกันนะคะ เบลเยียม บรัสเซล เมืองใหญ่ๆก็เหมือนกันที่เห็นข่าวคนไทยโดนทำร้ายที่โจรป้งโจรปล้นอะไรเพื่อนๆ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องระวังตัว แชมยัง happy แชมยังชอบในความเป็น เป็นเมืองเล็กๆ เมือง ของอังกฤษมันยังมีมากมายให้เที่ยวอีกเยอะนะคะ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆ ถ้า บอกแล้วว่าเงินคือสิ่งสำคัญถูกปะแล้วกำลังถ้าคุณยังเป็น วัยในวัยยี่สิบวัยเพิ่งจะอยากที่จะเรียนรู้อยากจะทดลองการใช้ชีวิตมาเถอะค่ะมาเรียนอังกฤษเถอะค่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องคิดว่ากูจะมาเกษียณจะมาตายอยู่ที่นี่ถ้าคุณยังอายุน้อยๆมาหาประสบการณ์นะคะมาใช้ชีวิตของตัวคุณเองมาเติบโตในแบบที่คุณจะเป็นต่อไปในอีก ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้ามาใช้ชีวิตให้คุ้มนะคะพอใช้ชีวิตคุ้มแล้วเนี่ยคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ย ในช่วงย้อนเวลากลับไป ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วกูไปทำอะไรวะทำไมกูไม่ถึงไม่ทำนั่นทำนี่นะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆเนาะมันก็ต้องดูบริบทของแต่ละช่วงอายุของแต่ละจังหวะชีวิตของคนนะคะโอเคเพื่อนๆชำไปแล้วนะคะเพราะว่าเชฟทอมเขาทำเอ่ออะไรไม่รู้อยู่ด้านนอก เดี๋ยวฉันทำกับข้าวให้เขากิน คนเราเนี่ย มนุษย์เรา จะเลือกในสิ่งที่ ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองถูกปะนะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกใน ในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเอง ถ้าอังกฤษไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่ประเทศที่โอเคสำหรับคุณ คุณก็เลือกในที่ที่โอเคสำหรับคุณสุดท้ายแล้วมันก็แค่นั้นนะคะเพื่อนๆมันไม่ได้มีอะไรเยอะเลย ทุกคนก็ต่างเอาตัวรอดเหมือนกันหมดนะคะ ต่างบริบทต่างวาระกรรมต่างชีวิตกันไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ